ดูวิธีการทำชาชัก ฝีมือพ่อค้าเดี๋ยวเด็ดนี่ เอา รอบนี้ไม่ได้หมุนเหรอ
ไม่ว่าง สั่งไอ้นู้นนะ อะไร
โรตีเหรอ
อะไรอ่ะ
นี่ไงครับนี่ไงครับนี่เห็นไหมเนี่ยยกขึ้นสูงชาชัก อ๋อ นี่ชักด้วยหมุนด้วยครับผม ว้าวว้าวโอ้โอ้โอ้วับโอ้โอ้ วับ เทลงแก้วครับผม อย่ามาบัง นี่ได้แล้วครับผมลงแก้วแล้ว อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
โรตีกรอบ
โรตีกรอบ